สวัสดีครับคุณผู้ชม เตรียมตัวกันพร้อมหรือยังในเวลา สิบแปดนาฬิกา ในวันที่ สี่ กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกา คือฤกษ์งามยามดี ที่คุณผู้ชมจะได้ชมซิงเกิลเพลงใหม่ของหนุ่มไรอันกาดบดินทร์นะครับ ในเพลงรวยรวยปังปัง และเป็นซิงเกิลที่ หก ของหนุ่มไรอันในฐานะศิลปินเดี่ยว ที่ทำกับยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยทีเดียวสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของหนุ่มไรอันกาดบัณฑิตนะครับ และมาดูกันต่อที่ข่าวดีต่อไปกับ เอฟ ซี แฟนคลับของหนุ่มลีโอ เพราะจากคิวงานล่าสุดที่เพิ่งอัปเดต ก็จะมีคิวงานในวันที่ สิบ กันยายน ได้ระบุว่าถ่าย เอ็ม วี นั่นก็แสดงว่าอาจจะมีข่าวดีสำหรับซิงเกิลเพลงใหม่ ให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอน เอฟ ซี ตัวจริงของหนุ่มลีโอก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ และมาดูอีกข่าวต่อไป จะเป็นข่าวดีของหนุ่มซันสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามหนุ่มซันอยู่นะครับ อาจจะได้ชมซิงเกิลเพลงใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ จากการอัปเดตคิวงานในวันที่ สิบเก้า กันยายน กับคิวงานถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่สำหรับท่านใดที่ติดตามผลงานของหนุ่มสามคนนี้ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับ กับผลงานเพลงใหม่ที่กำลังจะปล่อยออกมา และคุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมผลงานที่ผ่านมาได้ในช่อง YouTube ของยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยนะครับ หากมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวใหม่ๆ ทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
รวยรวยปังปังนะครับ